กลับมาพบกับ Ninja Arashi สอง mission ที่สิบ ไปเชิญชมกันได้เลยจ้า วิ่ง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  เฮ้ย รอดไปไงเนี่ย ต้องใช้ความเร็วเหนือแสงเชื่อ ไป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  ต้องไปหาไออุ่น ไปต่อไปต่อ ฮึเก็บดาวบนท้องฟ้า แล้วแทนรักมาให้ กัน อืมร้องเพลงได้ หน้าแขว้งแก้วจริง ตายแต่มิงมุมเอ้ย เยี่ยม เอาไออุ่น เป็นด่านที่ต้องแข่งกับอากาศหนาว ตังก็ต้องเก็บ ไออุ่นก็ต้องเก็บ หืมเยี่ยม มาผิงไฟ ให้ร่างกายอุ่น ฮือ กระโดดอือหือ ฮ่าฮ่า ไม่ทันได้ยิงข้าแล้วแก ฮึบ หอกหอกตัวหอกนี่น่ากลัว เฮ้ย ตอนมันหันหน้ามามันพร้อมจะเอาหอกแทงเราได้เสมอ ไปไป โอ้ดีนะที่เลือกดาวกระจายถ้าไปฟันตรงๆนี่ ตายตาย อือลมช่างแรงเหลือเกิน โอ้โหโอ้โหโอ้โห เราเป็นนินจาเลือดร้อน เฮือ อีกละ กับดักมันช่างเยอะเหลือเกินนะเจ้า เอาเอา เหลืออีกหนึ่งไห เฮ้ยนั่นเกือบเกือบ โอ้โหเกือบโดนซี่โครงฟันหัว ใจเย็นไปไป ฮึโอ้โห ขนตูด ปืนหรือจะสู้ดาวกระจายย่า ข้าเร็วกว่าเจ้านะเจ้าต้องไปฝึกหัดความเร็ว เฮือ โอ้โหโอ้โหโอ้โห อะไรมาซับซ้อนซ่อนเงื่อนอย่างนี้อะนั่นตาย กับดักเจ้าจะเยอะไปแล้วนะ หืม ค่อยๆค่อยๆฮู้ฮ่าฮ่า เก็บไออุ่น ไปไป หืม กับหนักเนื้อกับดักอันนั้น เฮ้อ หืม เอาเอายังเลียงเหลืออีกสาม สามชีวิต เราเป็นแมวสามชีวิต ค่อยๆไป ฮือฮือไฟช็อต เฮ้ย เกือบเกือบเกือบ เอาไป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  โอ้โห ผ่านมาได้อย่างสวยงาม ไปไปไป โอ้นั่น เฮ้อ พุทโธ พุทโธ ใจเย็นใจเย็น ไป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 เฮ้อ ฮึม เก็บตังค์เออ อืม อะไร ด่านนี้กับดักเยอะไปไหนเนี่ย ฮ่อ ยังไงก็ผ่านได้ฉลุย ผ่านไปได้สำเร็จกับด่านที่สิบ ยังไงก็ขอฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า